สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด 360 root นะครับ มาเริ่มกันเลย ตอนแรกก็กดเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า 360 root นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่อันแรกเลย นี่ แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดตัวสีดำๆตรงนี้ กดเข้าไปแล้วก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมของมัน โปรแกรมของมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะรูทเครื่อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือรูทเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แบบนี้ก็คือแอปที่มันต้องรูท SCR Pro Game Hacker DU Speed Root ES 5X อะไรก็ไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ